สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Mindset ใหม่ พื้นที่สำหรับการเจียระไนความคิดและจิตใจ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างงดงามและมีความสุขค่ะ เคยไหมคะ ในวันที่คุณตัดสินใจวางมือจากงานทุกอย่าง ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ วางโทรศัพท์มือถือ แล้วล้มตัวลงนอนมองเพดานห้องเฉยๆ แทนที่คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย กลับมีความรู้สึกบางอย่างแล่นเข้ามาเกาะกินหัวใจ ความรู้สึกผิด เสียงเล็กๆในหัวเริ่มทำงานทันที มันกระซิบถามคุณว่าทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ งานชิ้นนั้นยังไม่เสร็จไม่ใช่หรอ หรือคนอื่นเขากำลังวิ่งกันแทบตาย ถ้าเธอหยุดตอนนี้ เธอจะตามหลังคนอื่นทันทีนะ คุณคุ้นกับเสียงเหล่านี้ไหมคะ เรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่ความยุ่งเหยิงถูกเชิดชูให้เป็นเหรียญตราแห่งเกียรติยศ เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า คนขยันคือคนที่จะประสบความสำเร็จ และคนนอนเฉยๆ คือคนขี้เกียจที่ไม่มีวันเจริญ แต่ถ้าดิฉันจะบอกคุณว่า สิ่งที่เราเชื่อมาตลอดนั้นอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดล่ะคะ ถ้าหากว่าความลับของมหาเศรษฐี นักคิดระดับโลก หรือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาวิ่งเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าพวกเขากล้าที่จะหยุดนิ่งได้นานแค่ไหน คุณจะเชื่อไหมคะ วันนี้รายการ Mindset ใหม่จะพาคุณไปไขความลับทางจิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ทางสมอง ที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อการนอนเฉยๆของคุณไปตลอดกาล และคุณจะพบว่าบางครั้งการไม่ทำอะไรเลย อาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คุณจะให้กับความสำเร็จของคุณได้ค่ะ ลองจินตนาการถึงรถแข่งคันหนึ่งดูนะคะ รถคันนี้สมรรถนะเยี่ยมยอด เครื่องยนต์แรง ออกแบบมาเพื่อทำความเร็วสุดท้ายในสนามแข่ง แต่คนขับรถคันนี้มีความเชื่อแปลกๆอยู่ข้อหนึ่งค่ะ เขาเชื่อว่าถ้าเขาจอดรถเมื่อไหร่ เขาจะแพ้ทันที เขาจึงเหยียบคันเร่งมิดไมล์ตลอดเวลา ไม่ยอมจอดเติมน้ำมัน ไม่ยอมจอดเปลี่ยนยาง และไม่ยอมแม้แต่จะจอดพักเครื่องยนต์ คุณคิดว่าจุดจบของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรคะ แน่นอนค่ะ ไม่ว่ารถจะดีแค่ไหน สุดท้ายเครื่องยนต์ก็จะร้อนจัดและระเบิดคาที่ หรือไม่ก็น้ำมันหมดกลางทาง กลายเป็นซากรถที่ไปไม่ถึงเส้นชัย ชีวิตของการทำงานและการเป็นผู้ประกอบการในยุคปัจจุบันก็ไม่ต่างกันค่ะ เราหลายคนกำลังทำตัวเหมือนคนขับรถแข่งคนนั้น เราเสพติดความยุ่งจนแยกไม่ออกระหว่างการขยับตัวกับความก้าวหน้า เรามักเข้าใจผิดว่าการที่มีตารางงานแน่นเอียด การตอบข้อความทันทีภายใน สาม วินาที หรือการหอบงานกลับมาทำต่อที่บ้านจนดึกดื่น คือสัญลักษณ์ของคนที่มีประสิทธิภาพ แต่ในทางจิตวิทยาเรียกภาวะนี้ว่าความหลงผิดในการทำงานค่ะ สมองของเราถูกกระตุ้นด้วยสารเคมีแห่งความสุขระยะสั้น ทุกครั้งที่เราขีดฆ่ารายการสิ่งที่ต้องทำได้สำเร็จ หรือทุกครั้งที่มีคนชื่นชมว่าเราขยัน แต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะถ้าเราพิจารณาให้ลึกลงไป เราจะพบว่าในช่วงเวลาที่เรายุ่งที่สุด คือช่วงเวลาที่เรามีความคิดสร้างสรรค์น้อยที่สุด เราแค่กำลังทำงานซ้ำๆตามความเคยชิน เหมือนหนูที่วิ่งอยู่บนกงล้อ เราเหนื่อยแทบขาดใจ แต่พอมองดูจริงๆ เรากลับไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าไกลกว่าเดิมเลย คำถามสำคัญที่เราต้องกล้าถามตัวเองในตอนนี้ก็คือ เรากำลังยุ่งเพื่อสร้างอนาคต หรือเราแค่กำลังยุ่งเพื่อกลบเกลื่อนความกังวลในใจกันแน่ เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนชั่วโมงที่คุณตื่น แต่อยู่ที่คุณภาพของความคิดในตอนที่คุณตื่นต่างหากค่ะ และคุณภาพความคิดเหล่านั้น มันมักจะไม่เกิดขึ้นในตอนที่คุณกำลังวิ่งวุ่นอย่างแน่นอน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น อยากให้ลองนึกภาพแก้วน้ำใบหนึ่ง ที่มีน้ำอยู่เต็มแก้ว และที่ก้นแก้วมีดินทรายละเอียดนอนก้นอยู่ ถ้าเราเอาช้อนคนน้ำในแก้วนั้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ดินทรายเหล่านั้นก็จะฟุ้งกระจายขึ้นมาปะปนกับน้ำ จนทำให้น้ำทั้งแก้วขุ่นมัว จนมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ จิตใจและสมองของคนเราในยามที่ทำงานหนัก ก็มีสภาพไม่ต่างจากน้ำแก้วนั้นค่ะ ในแต่ละวันเราเร่งรีบ เราตัดสินใจเรื่องราวนับร้อย เราเสพข่าวสารข้อมูลมหาศาล ทั้งหมดนี้เหมือนการเอาช้อนลงไปคนน้ำในแก้วอย่างบ้าคลั่ง ความคิด ข้อมูล อารมณ์ และความเครียด ฟุ้งกระจายไปทั่วสมอง จนเราไม่สามารถมองเห็น ความจริง หรือคำตอบที่เรากำลังตามหาได้ เวลาที่เราเจอปัญหาทางธุรกิจ หรือทางตันในชีวิต แล้วเราพยายาม คิด เค้น เร่ง เพื่อหาคำตอบ มันก็เหมือนเรายิ่งเอาช้อนไปคนน้ำแรงขึ้น ยิ่งคนแรง น้ำก็ยิ่งขุ่น ยิ่งคิดก็ยิ่งตัน ยิ่งพยายามก็ยิ่งเครียด เพราะตะกอนแห่งความวุ่นวาย มันบดบังปัญญาญาณของเราจนหมดสิ้น แล้วทางแก้คืออะไรคะ มันง่ายจนน่าตกใจเลยค่ะ ทางแก้วไม่ใช่การหาเครื่องกรองน้ำราคาแพง หรือหาวิธีคนน้ำในท่าใหม่ๆ แต่คือการวางแก้วใบนั้นลงนิ่งๆค่ะ เมื่อเราหยุดคนแล้ววางแก้วลงบนโต๊ะเฉยๆ แรงโน้มถ่วงของโลกจะค่อยๆดึงตะกอนเหล่านั้นให้ตกลงสู่ก้นอย่างช้าๆ น้ำที่เคยขุ่นมัวจะค่อยๆใสขึ้น ทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุดเราก็จะสามารถมองเห็นทะลุผ่านน้ำในแก้วนั้นได้อย่างชัดเจน การนอนเฉยๆ ก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันกับจิตใจค่ะ มันคือกระบวนการทางธรรมชาติ ที่ปล่อยให้ตะกอนความคิด ตะกอนอารมณ์ และขยะข้อมูลที่เราสะสมมาทั้งวัน ได้ค่อยๆ ตกผลึกและนอนก้น เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองหยุดนิ่งจริงๆ ความขุ่นมัวในใจจะจางหายไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือความใสกระจ่าง ซึ่งความใสกระจ่างนี้เองค่ะ คือสภาวะที่สมองของมนุษย์ทรงพลังที่สุด และพร้อมที่จะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น หลายคนอาจจะเถียงในใจว่า แต่การนอนเฉยๆ มันเสียเวลาเปล่านะ สมองไม่ได้ทำงานอะไรเลย นี่คือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุดที่วงการวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ได้ค้นพบค่ะ มีความจริงข้อหนึ่งที่น่าทึ่งมาก เมื่อเราจดจ่ออยู่กับการทำงาน สมองส่วนที่ทำหน้าที่ประมวลผลและตรรกะจะทำงานอย่างหนัก เหมือนนักแสดงหน้าเวทีที่ต้องแสดงตามบทบาทอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดโฟกัส เมื่อเราเหม่อลอย นั่งมองท้องฟ้า หรือนอนหลับตาเฉยๆ สมองของเราไม่ได้หยุดทำงานนะคะ แต่มันแค่สลับสวิตช์ไปใช้พลังงานในอีกรูปแบบหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์เรียกเครือข่ายการทำงานนี้ว่า เครือข่ายการทำงานพื้นฐานของสมอง เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับโรงละครค่ะ ตอนที่มีการแสดงบนเวที ไฟทุกดวงจะส่องไปที่นักแสดง ทีมงานเบื้องหลังจะทำงานไม่ได้ แต่พอการแสดงจบ ม่านปิดลง ไฟบนเวทีดับ นั่นคือเวลาทองของทีมงานเบื้องหลังค่ะ พวกเขาจะออกมาทำความสะอาดเวที จัดเก็บอุปกรณ์ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาจะเตรียมฉากสำหรับการแสดงรอบต่อไป สมองของเราก็เช่นกันค่ะ ในขณะที่คุณนอนเฉยๆ ดูเหมือนไม่มีประโยชน์นั้น ทีมงานเบื้องหลังในหัวของคุณกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น พวกเขากำลังกวาดล้างสารพิษที่เกิดจากการใช้ความคิดหนักๆออกไป พวกเขากำลังจัดระเบียบความทรงจำ เชื่อมโยงข้อมูลที่คุณอ่านมาเมื่อวาน เข้ากับประสบการณ์ที่คุณเจอเมื่อสิบปีก่อน การเชื่อมโยงข้อมูลที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันนี้แหละค่ะ คือต้นกำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรม คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมไอเดียที่ดีที่สุดมักจะปิ๊งแวบขึ้นมาตอนที่คุณอาบน้ำ ตอนที่ขับรถเล่น หรือตอนที่คุณกำลังเคลิ้มจะหลับ ไม่ใช่ตอนที่คุณนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเคร่งเครียด นั่นก็เพราะว่าในช่วงเวลาเหล่านั้น คุณอนุญาตให้ทีมงานเบื้องหลังของสมองได้ออกมาทำงานนั่นเองค่ะ ดังนั้น การนอนเฉยๆ จึงไม่ใช่การขี้เกียจ แต่มันคือการประชุมวางแผนกลยุทธ์ระดับสูงของสมอง ที่คุณไม่อาจจัดประชุมได้เลย ถ้าคุณยังมัวแต่วุ่นวายอยู่หน้าเวที และนี่คือเหตุผลว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคน ถึงหวงแหนเวลาแห่งความเงียบของพวกเขามาก เพราะพวกเขารู้ว่า ความได้เปรียบที่แท้จริง ไม่ได้เกิดตอนที่ออกแรง แต่เกิดตอนที่พวกเขาหยุดนิ่ง เพื่อให้สมองได้จัดระเบียบต่างหากค่ะ เมื่อเราเข้าใจการทำงานของสมองแล้ว หลายท่านอาจจะกำลังคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้กลับไป ฉันจะนอนดูซีรีส์ยาวๆ หรือไถหน้าจอโทรศัพท์ทั้งคืน ถือว่าเป็นการนอนเฉยๆ เพื่อความสำเร็จใช่ไหม ตรงนี้ขอเบรกไว้สักนิดนะคะ เพราะนี่คือหลุมพรางที่ลึกที่สุดที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปค่ะ การพักผ่อนที่มีคุณภาพกับการหนีความจริง เป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ การที่เรานอนบนโซฟา แต่ตายังจ้องมองหน้าจอ นิ้วยังเลื่อนดูชีวิตคนอื่น สมองของเราไม่ได้พักเลยนะคะ มันกลับยิ่งทำงานหนักกว่าเดิม เพราะมันต้องรับข้อมูลขยะมหาศาลที่ไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งแสงสีเสียง ทั้งอารมณ์เปรียบเทียบ ทั้งความดราม่าในโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้คือสารพิษที่เข้าไปกวนตะกอนในแก้วน้ำให้ขุ่นคลักยิ่งกว่าเดิมเสียอีก การนอนเฉยๆที่ดิฉันกำลังพูดถึง และเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ คือการหยุดการรับรู้ข้อมูลจากภายนอกโดยสิ้นเชิงค่ะ มันคือศิลปะของการอยู่กับตัวเอง คล้ายกับการปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อถอดปลั๊ก ไม่ใช่แค่ปิดหน้าจอแต่เครื่องยังทำงานอยู่ ลองจินตนาการถึงคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมทิ้งไว้เป็นร้อยโปรแกรมดูสิคะ เครื่องจะร้อนและทำงานช้ามาก การนอนเล่นโทรศัพท์ก็เหมือนการย่อหน้าต่างโปรแกรมลงมาเฉยๆ แต่โปรแกรมยังรันอยู่ แต่การนอนเฉยๆ แบบมองเพดาน หรือหลับตาฟังเสียงลมหายใจตัวเอง คือการกดปุ่ม restart หรือเริ่มระบบใหม่ค่ะ ในช่วงแรกที่คุณเริ่มทำมันจะยากมากค่ะ คุณจะรู้สึกกระสับกระส่าย มือไม้สั่น อยากจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู หรือมีความคิดรบกวนผุดขึ้นมามากมาย นั่นเป็นอาการปกติของการถอนพิษจากความวุ่นวายค่ะ ขอให้คุณอดทนผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ เพียงแค่ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที ต่อวัน โดยไม่มีสิ่งรบกวนใด ๆ อนุญาตให้ตัวเองเบื่อ อนุญาตให้ตัวเองว่างเปล่า เพราะในความว่างเปล่านั้นเองค่ะ คือพื้นที่ที่พลังงานใหม่ๆ จะเริ่มก่อตัวขึ้น มันคือการชาร์จแบตเตอรี่ที่แท้จริง ไม่ใช่การใช้แบตเตอรี่สำรองไปเรื่อยๆ จนเสื่อมสภาพ จำไว้นะคะว่า ความสำเร็จไม่ได้ต้องการเวลาของคุณทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต้องการพลังงานที่มีคุณภาพสูงสุดของคุณในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และพลังงานนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่รู้จักศิลปะแห่งการหยุดที่แท้จริง มาถึงตรงนี้ ดิฉันเชื่อว่าในใจลึกๆของคุณอาจจะยังมีความกลัวซ่อนอยู่ ความกลัวที่ว่า ถ้าฉันหยุดแล้วคู่แข่งแซงหน้าไปล่ะ หรือถ้าฉันมัวแต่นอนเฉยๆ ฉันจะกลายเป็นคนล้าหลังหรือเปล่า ความรู้สึกนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทำงานทุกคนค่ะ แต่ดิฉันอยากชวนให้คุณมองภาพนี้ใหม่ โดยมุมมองของนักยิงธนู คุณเคยสังเกตนักยิงธนูระดับโอลิมปิกไหมคะ เวลาที่เขาต้องการจะส่งลูกธนูไปให้ไกลที่สุด และแม่นยำที่สุด เขาทำอย่างไรคะ เขาไม่ได้วิ่งเอาลูกธนูไปปักที่เป้านะคะ และเขาก็ไม่ได้รีบยิงรัวๆแบบไม่ดูทิศทางด้วย แต่สิ่งที่เขาทำคือการดึงค่ะ เขาต้องหยุดนิ่ง ยืนให้มั่นคง แล้วดึงสายธนูถอยหลังกลับมา การดึงถอยหลังนี้ ดูภายนอกเหมือนเขากำลังถอยหนีจากเป้าหมาย เหมือนเขากำลังหยุดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่ในความเป็นจริง ยิ่งเขาดึงลูกธนูถอยหลังมาลึกเท่าไหร่ และหยุดนิ่งเพื่อเล็งได้นานแค่ไหน พลังที่จะส่งลูกธนูออกไป ก็จะยิ่งรุนแรงและแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น การที่คุณอนุญาตให้ตัวเองนอนเฉยๆ ก็คือกระบวนการดึงสายธนูนั่นเองค่ะ มันคือการสะสมพลังงานศักย์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ที่มหาศาล ในโลกธุรกิจหรือการทำงาน การวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา โดยไม่หยุด คือการยิงธนูแบบไม่มีแรงส่ง ลูกธนูจะตกใกล้ๆเท้าคุณ ไปไม่ถึงเป้าหมาย แถมยังเสียลูกธนูไปฟรีๆ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน เขาเข้าใจความจริงข้อนี้ดีค่ะ เขากล้าที่จะหยุดพักเพื่อทบทวนทิศทาง ในขณะที่คนอื่นกำลังวิ่งหลงทาง เขากล้าที่จะนอนเฉยๆ เพื่อรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุด เหมือนเสือที่มอบนิ่งในพงหญ้า รอคอยเหยื่ออย่างใจเย็น ไม่ใช่สุนัขที่วิ่งไล่เห่าไปทั่วทุ่ง ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณนอนพัก แล้วเสียงแห่งความรู้สึกผิด กระซิบข้างหู ให้คุณบอกกับตัวเองไปเลยค่ะว่า ฉันไม่ได้กำลังอู้งาน แต่ฉันกำลังง้างสายธนู เพื่อที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้าให้ไกลกว่าเดิม การหยุดคือส่วนหนึ่งของเคลื่อนที่ การพักคือส่วนหนึ่งของงาน และความเงียบสงบ คือเชื้อเพลิงชั้นดีของก้าวกระโดดค่ะ เมื่อเรากล้าที่จะวางมือจากความวุ่นวาย และเอาชนะความรู้สึกผิดได้แล้ว สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นตามมา ดิฉันขอเรียกว่า ปาฏิหาริย์แห่งความเงียบค่ะ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ นั่งแก้ปัญหาหน้าคอมพิวเตอร์มาทั้งวัน คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก แก้สมการชีวิตไม่ได้สักที จนกระทั่งคุณยอมแพ้ ลุกไปอาบน้ำ หรือล้มตัวลงนอนกำลังจะหลับ แล้วจู่ๆ ปิ้ง คำตอบที่ตามหามาทั้งวัน ก็ลอยเข้ามาในหัวอย่างชัดเจน ราวกับมีใครเอามาวางไว้ให้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือกลไกการทำงานของปัญญาญาณ หรือสัญชาตญาณขั้นสูง ซึ่งจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเสียงรบกวนในหัวเงียบลงเท่านั้น ลองเปรียบเทียบกับวิทยุดูนะคะ ถ้าคุณเปิดคลื่นซ่าๆรบกวนตลอดเวลา คุณจะไม่มีวันได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะที่คลื่นวิทยุส่งมา แต่พอคุณจูนคลื่นให้นิ่ง ปรับลดเสียงรบกวนลง เพลงที่ไพเราะนั้นก็จะดังชัดเจนขึ้นมาเอง ในการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิต การตัดสินใจที่สำคัญที่สุด มักไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลขเป็นล้านบรรทัดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการตกผลึกทางความคิด ผู้นำที่เก่งกาจหลายคน ยอมรับว่าการตัดสินใจมูลค่ามหาศาลของพวกเขา เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พวกเขานั่งจิบกาแฟเงียบๆในสวน หรือช่วงเวลาที่ตื่นนอนตอนเช้า แล้วนอนมองเพดานนิ่งๆ การนอนเฉยๆ จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณเปิดโอกาสให้อัจฉริยภาพภายในตัวคุณได้ส่งเสียงออกมาค่ะ ในความเงียบนั้น คุณจะเริ่มเห็นภาพรวมของปัญหา คุณจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงที่คุณมองข้ามไป และคุณจะเริ่มเห็นทางออกที่เรียบง่าย แต่ตรงพลังที่สุด ซึ่งคุณไม่มีวันมองเห็นมันได้เลย ผ่านแว่นตาที่ฝ้าฟางจากความเครียด ดังนั้น การนอนเฉยๆ จึงไม่ใช่การปล่อยเวลาให้สูญเปล่า แต่มันคือการลงทุนเวลาเพื่อซื้อความชัดเจนค่ะ และเชื่อไหมคะว่า ความชัดเจนเพียงแค่วินาทีเดียว สามารถประหยัดเวลาการทำงานที่ไร้ทิศทางได้เป็นปีๆ นี่คือเหตุผลว่าการหยุดนิ่งถึงเป็นทางลัดที่เร็วที่สุดสู่ความสำเร็จ เพราะมันช่วยให้คุณเดินถูกทางตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณลุกขึ้นเดินอีกครั้งค่ะ ทุกท้ายนี้ ดิฉันอยากชวนให้คุณมองออกไปนอกหน้าต่าง ดูธรรมชาติรอบตัวเราดูสิคะ คุณเห็นต้นไม้ใหญ่เหล่านั้นไหมคะ ต้นไม้ที่แข็งแกร่ง และแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาได้ ไม่ได้ออกดอกออกผลตลอดทั้งปีนะคะ มันมีฤดูกาลของมัน เมื่อถึงฤดูหนาว ต้นไม้จะทิ้งใบ ยืนต้นนิ่งสงบ ดูภายนอกเหมือนมันแห้งเหี่ยวและไร้ชีวิตชีวา เหมือนมันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ในความเป็นจริง ลึกลงไปใต้ผืนดิน รากของมันกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อกักเก็บสารอาหาร ซ่อมแซมตัวเอง และเตรียมความพร้อมสำหรับการผลิบานที่งดงามที่สุดในฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึง มนุษย์เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติค่ะ เราไม่ใช่เครื่องจักรที่จะทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก เรามีจังหวะชีวิต มีขึ้น มีลง มีช่วงเวลาที่ต้องวิ่ง และมีช่วงเวลาที่ต้องหยุด เพื่อให้รากฐานจิตใจของเราแข็งแรง การที่คุณอนุญาตให้ตัวเองนอนเฉยๆในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของความเกียจคร้าน แต่เป็นการที่คุณกำลังโอบกอดความเป็นมนุษย์ของตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นการบอกรักตัวเองในรูปแบบที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะคุณกำลังให้ความสำคัญกับตัวคุณมากกว่าผลงานของคุณ โลกใบนี้อาจจะบอกให้คุณวิ่งให้เร็วขึ้น แต่ดิฉันขอบอกให้คุณกล้าที่จะช้าลงค่ะ กล้าที่จะเป็นคนส่วนน้อยที่ยืนนิ่งท่ามกลางพายุแห่งความวุ่นวาย เพราะคนที่ควบคุมจังหวะชีวิตของตัวเองได้ คือคนที่เป็นนายของโชคชะตาอย่างแท้จริง ลองดูนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ลองหาเวลาสักวันละ สิบห้า นาที หรือสัปดาห์ละหนึ่งวัน ให้เป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะไม่ทำอะไรเลยอย่างแท้จริง ปิดทุกการเชื่อมต่อ วางทุกบทบาทหน้าที่ แล้วกลับมานอนนิ่ง ๆ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับหัวใจที่เต้นเพื่อคุณมาตลอดชีวิต อย่าแปลกใจถ้าในช่วงแรกคุณจะรู้สึกว่างเปล่า แต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะ ว่าในความว่างเปล่านั้น คุณกำลังสร้างพื้นที่ให้ปัญญาญาณ ความคิดสร้างสรรค์ และพลังชีวิตได้กลับมาเจริญเติบโตอีกครั้ง และเมื่อคุณลุกขึ้นยืนในครั้งต่อไป คุณจะไม่ใช่คนเดิมที่เหนื่อยล้าอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นคนใหม่ที่มีดวงตาที่มองเห็นเป้าหมายชัดเจนขึ้น มีจิตใจที่มั่นคงดั่งภูเขา และพร้อมที่จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะความลับสำคัญที่สุดของความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณไปถึงเส้นชัยได้เร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณมีความสุขและสมบูรณ์พร้อมแค่ไหนในขณะที่เดินไปถึงจุดนั้น และจุดเริ่มต้นของความสมบูรณ์พร้อมนั้น เริ่มต้นง่ายๆที่นี่และเดี๋ยวนี้ ด้วยการอนุญาตให้ตัวเองนอนเฉยๆค่ะ ความรู้ที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความหมายที่สุด ก็ต่อเมื่อคุณนำมันกลับไปใช้ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นเสมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดข้อคิดที่จะช่วยอัปเกรด Mindset ใหม่ในทุกๆวัน ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ขอบคุณที่จัดสรรเวลาที่มีค่ามาร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ